พระพุทธองค์ทรงให้อยู่กับกายของเราเนี่ยง่ายๆต่อมาก็คือในเรื่องของอิริยาบถต่างๆทั้งสี่เราต้อง ยืนต้องเดินต้องนั่งต้องนอนใช่ไหมตอนนี้เราทำอะไรอยู่นั่งนะเรารู้ไหมว่าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยนะแล้วตอนนี้เรารู้ไหมว่าเรานั่งหายใจอยู่ บางทีเราไม่รู้เพราะตอนนี้ฟังหลวงพ่ออยู่นะฟังอาตมาอยู่นะแต่เราอ้าวตอนนี้เรานั่งอยู่อันนี้ก็เรียกได้ว่าเราเริ่มกลับมารู้ตัวแล้วเป็นพื้นฐานนะยังเป็นแค่พื้นฐานให้เราเนี่ยอย่างน้อยๆมามีสติว่าเราเนี่ยนั่งอยู่นะ เราเนี่ยกำลังนั่งหายใจอยู่อันนี้ก็ถือว่าเราก็เริ่มมีความรู้กลับมาอยู่กับบ้านหลังนี้แล้ว พอเรารู้ว่าเรานั่งแล้วเรากำลังกระพริบตาเรากำลังขยับคู่เหยียดยื่น หรือเรากำลังเดินยกย่างเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ตัวไปด้วยในอิริยาบถย่อยเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มละเอียดขึ้นกับ ร่างกายของเรานะอันนี้ก็เป็นอีกฐานหนึ่งในการที่เราจะเริ่มรู้ตัวละเอียดขึ้นกับอิริยาบถต่างๆไม่ว่าเราจะขยับไม่ว่าเราจะ มีการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยถ้าเราไปรู้อยู่กับตัวได้เนี่ยแสดงว่าเรากลับมาที่บ้านไหม บ้านนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเริ่มละเอียดขึ้นอย่างเช่นรู้ในความเป็นธาตุเนี่ยอย่างเช่น เรามีธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยเรารู้ว่าร่างกายเราขยับเนี่ยเพราะธาตุลมมันมีการดันถ้าเรารู้ว่าที่ร่างกายเราขยับเนี่ยอาการการดันการเบ่งของลมเนี่ยมันเป็นอาการที่เห็นง่าย งั้นถ้าเกิดเรารู้ตัวนี้ไปด้วยเนี่ยความรู้เราเริ่มเข้มข้นแล้วว่า เรามีความรู้มากขึ้นแล้วว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นความเป็นธาตุนะ แล้วก็เรารู้แล้วว่าความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีแต่ความแข็งความอ่อนของธาตุดินร่างกายของเรานะหรือความเป็นธาตุลมเนี่ยที่มันเห็นชัดก็คือการที่มันผลัก ให้เราเคลื่อนไหวได้เนี่ยงั้นตัวเนี้ยถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเดินเราขยับแล้วเรารู้ว่าเป็นธาตุอันนี้เราก็มารู้กายเราเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดเรามารู้ว่าอาการ32ของร่างกายเนี่ยเราโหกระดูกเรากำลังเคลื่อนไหวเนื้อหนังเอ็นเราเนี่ยมันมีการยึดโยงเคลื่อนไหวอันนี้ก็รู้ในอาการ32นะเป็นต้นนะหรือถ้าเกิดเรารู้อีกว่าโหร่างกายเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็อืด เดี๋ยวมันก็ตายแยกเป็นชิ้นๆกลายเป็นขุยผงอันนี้ก็จะเป็นเรื่องป่าช้าทั้ง9ให้เห็นเราเลยว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีใครไม่ตายอีกหน่อยเราเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่กระดูกเราเขาก็ยังเอาไป เผาแล้วบางคนยังเอามาทุบตำจนละเอียดแล้วก็ไปโปรยทิ้งนะมันไม่มีอะไรเหลือเลยหรือไม่ก็ย่อยสลายไปตามกาลเวลาในที่สุดแล้วเนี่ย นะร่างกายเราเนี่ยถ้าไม่หายใจเนี่ยวันหนึ่งเป็นไงขึ้นอืดเขียว นะตัวบวมเราเห็นกันมาหมดแล้วนะอันนี้คือความเป็นจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้เมื่อไหร่ที่เราตายหมดชีวิตหมดลมหายใจหมดอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงเนี่ยก็เน่ากลายเป็นอาหารของ หนอนอาหารของสัตว์หรือไม่ก็ถ้าเกิดเอาไปเผาก็จบ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมาระลึกว่าสิ่งนี้มันไม่เที่ยงแท้นะงั้นการที่เรากลับมาระลึกอย่างเนี้ยได้เนี่ยเรียกได้ว่าเราเริ่มมารู้จักตัวเราเองแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มมาทำอาการง่ายๆกับการอยู่กับลมหายใจ แล้วก็มาอยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกายอาจจะรู้ในความเป็นธาตุในการที่รู้ว่าเขากำลังขยับนะเพื่อให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วถ้าเกิดเรารู้ละเอียดไปได้อีกว่าอ๋อที่เขาขยับได้เนี่ยที่เขาหายใจได้เพราะเขามีอะไร มีใจ นะ ถ้าไม่มีใจจะหายใจไหมไม่มีนะถ้าไม่มีใจเนี่ยจะขยับได้ไหมไม่ได้มันจะมี ใจของเราเนี่ยที่ขับเคลื่อนร่างกายให้อาตมาได้พูดให้อาตมาได้ขยับนะงั้นอันนี้เรารู้คร่าวๆแล้วงั้นการที่เราจะมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อในการภาวนาทำกายคตาสติเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยมีบ้านที่ดีนะมีลมหายใจแล้วก็ร่างกายเป็นที่อยู่เนี่ยแล้วเราก็จะบริกรรมไปกับรูปแบบในการภาวนา เขาเรียกว่ารู้ตื่นเบิกบานเนี่ยให้เราเนี่ยมีความรู้สึกตอนนี้เรารู้แล้วนะถ้าเรารู้เนี่ยมันรู้อะไรแล้วมันตื่นเนี่ยมันตื่นยังไงแล้วเบิกบานไปได้ยังไงเนี่ยงั้นคำสามคำเนี่ยเราจะมีปัญญากำกับแล้วไม่ใช่เป็นคำบริกรรมเฉยๆที่เราเนี่ยไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่ใช่ไม่รู้ประโยชน์ในการที่จะทำนะงั้นการกระทำของเราเนี่ยก็จะมีปัญญากำกับแล้วเราจะเห็นประโยชน์แล้วว่าสิ่งเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยมีสติพัฒนาสติของเราทำให้เรามีวิหารธรรมก็คือมี บ้านที่อยู่ของเราเนี่ยที่ผาสุกนะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า มีสมาธิหรือความสงบในเรื่องของขั้นสมถะและขั้นเนี้ยผลออกมาก็คือว่าจะเป็นเหตุให้เราเกิด ปัญญานะ